5 ราศีนะครับ ช่วงนี้ดวงเด่นเรื่องการเงินและความรักนะครับ จะมีคนเกิดราศีไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับมาเปิดดวงคนที่เกิดใน 5 ราศีต่อไปนี้ ดวงเด่นทั้งเรื่องการเงินและก็เรื่องความรักนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเสริมดวงด้วยวอลเปเปอร์มือถือแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นเองนะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากราศีแรกครับ คือคนเกิดราศีเมษ คนเกิดราศีเมษนะครับ ดวงช่วงนี้จะโดดเด่นในเรื่องของความรักนะครับ เรียกได้ว่าจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ ได้เจอกับคนที่ใช่ ได้เจอกับคนที่หวังดีกับตัวเรานะครับ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ราศีที่2นะครับ คือคนเกิดราศีพฤษภนะครับ คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยจะเด่นเรื่องการงานนะครับ คนที่ทำออนไลน์ คนที่ใช้โซเชียลมีเดียมีโอกาสที่จะโด่งดัง เติบโต ร่ำรวย ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนคนที่ ตามหาความรักอยู่นะครับ ก็มีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่ถูกใจ เจอกับคนหน้าตาดี เจอกับคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะ ราศีที่3ครับ คือคนเกิดราศีกัน คนเกิดราศีกันเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆนะครับ เรียกได้ว่า จะได้เจอกับความรักที่ดีนะครับ จะได้เจอกับความรักแท้ จะได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจมานาน ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีกับแฟนหรือคนที่รักกันนะครับ เรียกได้ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนเกิดราศีกัน ราศีที่4นะครับ คือคนเกิดราศีธนู ใครที่เกิดราศีธนูนะครับ ดวงชะตาในช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่าจะได้เข้าไปอยู่ในสังคมดีๆ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใน หน้าที่การงานนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี ส่วนเรื่องความรักนะครับ ก็จะได้เจอกับคนที่สมฐานะนะครับ สมบุญกันนะครับ เรียกได้ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ แล้วก็ราศีที่5ครับ คือราศีมังกร ราศีมังกรจะเน้นเด่นไปเรื่องของการงานนะครับ การงานดีได้รับคำชื่นชมนะครับ ได้รับ ความไว้วางใจนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากหัวหน้า จากคนที่ เรียกได้ว่า ในที่ร่วมงานเดียวกันนะครับ ทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้คนเกิดราศีมังกรเนี่ยถือว่าค่อนข้างเด่นนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ทำอะไรก็จะได้รับคำชื่นชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของผู้ที่เกิดราศีมังกรนะครับสำหรับคาถาเสริมดวงชะตาที่ผมจะให้ในวันนี้นะครับ ท่อง3คำนะครับ เสริมทั้งความรักแล้วก็การงานนะครับ นั่นก็คือนะเมตินะครับ สวดแค่3คำเองถือว่าสั้น ถือว่าไม่ยาวนะครับ เป็นบทสวดย่อๆ เราสวดในใจได้ทุกที่นะครับ เราสวดได้ทุกเวลานะครับ เวลาทำงานอยู่บริกรรมในใจก็ได้นะครับ จะไปคุยกับเจ้านาย จะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะไปคุยกับ ดีลงานกับใครเนี่ยให้สวดคาถานี้เอาไว้นะครับแล้วคุณจะรุ่งกว่าเดิมจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับไหนนะครับสนใจเสริมดวงนะครับด้วย องค์นี้เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับก็องค์เล็กๆแบบนี้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับใครอยากบูชาก็ทักมาได้คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ